สวัสดีค่ะ มื้อนี้อิสานบ้านยายจีน ยายจีนพาชมตลาดเห็ดเด้อพี่น้อง อยู่บ้านดินทรายอ่อน อยู่เส้นทางอุดรชุมแพนี่ล่ะ เห็ดหลายหลายพี่น้อง เห็ดตะไคร้ เห็ดสำปะปี เห็ดละโงก มีครบอย่างพี่น้อง เดี๋ยวยายจีนสิพาย่างชมเด้อ พุ้นน่ะ เห็ดตะไคร้บานจานละ 50 บาท เห็ดตะไคร้จูมจานละ 100 พุ้นน่ะพี่น้อง งามคักบ่เห็ด จานละ 100 โอ้ โอ้ แม่ค้าเห็ด พุ้นน่ะ แม่ค้าเห็ดอย่าบังแม่ สาวแพรว่าสวย ว้าย อยากอายกล้อง พุ้นน่ะ จานละ 100 ซุมนี่ แต่ดอกใหญ่ เห็ดละโงกก็มี พุ้นน่ะแม่ค้า เห็ดนำบ้านก็ออกเด้อพี่น้องเอ้ย พุ้น อันนี้จานละ 50 บาท 50 50 เห็ดสำปะปีพี่น้องมาเด้อ มาซื้อเห็ดบ้านดินทรายอ่อน บ้านดินทรายอ่อน อยู่สายทางเส้นทางอุดรชุมแพนี่ล่ะพี่น้อง พุ้นน่ะงามคักบ่ เห็ดปวกฟานก็มีพุ้น จานละ 50 เห็ดสำปะปี จานละ 50 แม่ค้าก็มีแต่ผู้งามๆ เด้พุ้นน่ะ เออ แม่ค้า มึงดูจานละ 100 แม่พี่น้อง หน้าแหล่เอ็นเอ็นเอินเอินอยู่ มาเด้อ มาเด้อ มาซื้อเห็ดบ้านดินทรายอ่อน อยู่เส้นถนนอุดรชุมแพนี่ล่ะพี่น้อง บ้านดินทรายอ่อน มาเด้อ มาเด้อ มื้อนี้หลายหลาย งามก็งามพุ้นน่ะ ดอกกระเจียวยายกินก็มีมัดละ 10 บาท พุ้นน่ะ เก็บมาใหม่ๆ กำลังเก็บใส่จานอยู่ พุ้นน่ะแม่ค้า <laughs> แม่ค้าคนสวยแหม <laughs> เอ้ย ได้ผู้ละเต็มตาแหมพี่น้อง ได้คักได้แน่ ตลาดเห็ดน่ะ จานละ 50 บาทก็ใหญ่อยู่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินแกงเห็ดซุมเห็ดบ้านดินทรายอ่อนเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อิสานบ้านยายจีนเด้อพี่น้องเด้อ